สวัสดีค่ะ เรไรให้โชคค่ะ วันนี้เราเปิดรายการกันเลยละกันนะคะ แบบเรียวๆกันเลย สดๆกันเลยแบบว่าสคริปต์นี่อาจจะไม่ต้องก็ได้นะคะในวันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสี่แยกเจริญพรนะคะ ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเป็นวัดที่เรียกได้ว่าเป็นศิษย์โดยตรงจากวัดไร่แตงทองก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าวันนี้ด้านหลังของเรไรจะเห็นพญาเต่าเรือนนะคะ แล้วก็เห็นองค์หลวงปู่หลิวประทับอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรไรจะพาทุกคนนะคะมาขอพรมามูกัน ใครที่เป็นสายหลวงปู่หลิวนะคะ ไม่ใช่มีแค่วัดไร่แตงทองเท่านั้น เพราะว่าถนนเส้นนี้มีหลวงปู่แพ้ว แล้วก็ยังมีวัดไร่แตงทอง ซึ่งอยู่ทางเข้าแบบเยื้องจากวัดสี่แยกเจริญพรใกล้ๆนี่เอง ถ้าเกิดว่าใคร
เคยไปมาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่เราไปมาแล้วกันใน อี พี ที่กลางๆประมาณ แปดเก้าสิบประมาณนั้นแหละ
ถ้าใครอยากดูดูได้ที่ไหนอะ
ถ้าเกิดว่าอยากดูก็เข้าไปดูได้ที่ช่องเรไร Channel กลับไปย้อนดูได้นะคะว่าวัดไร่แตงทองที่เรไรพาไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เออวัดเนี่ยอาจจะไม่ดัง อาจจะไม่ได้มีสื่อโซเชียลหรือว่าเรียกว่ายูทูบเบอร์ดังๆที่จะมาเขาเรียกว่ามารีวิววัดนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นวัดที่เหมือนขับผ่านอะไรประมาณนี้แต่เรไรอยากนำเสนออย่างที่เรไรเคยบอก รายการของเรไรเนี่ยไม่ได้นำเสนอแค่วัด หรือว่าสิ่งมูทุกอย่างคือเรไรไปทุกที่นะคะ ที่ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วอยากให้ไป เราก็อยากมาเขาเรียกประชาสัมพันธ์ให้นะคะสำหรับคนที่คิดว่า เอ๊ะ วัดนี้ไม่เคยเห็นใน TikTok เลย ไม่เคยเห็นในโซเชียลเลย แต่เอาจริงๆแล้วเขาแต่ละวัดก็มีดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้มูต่างกันไป เรียกได้ว่าทุกวัดดีหมดละค่ะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นผ่านโซเชียลแค่นั้นเอง บางทีอะทุกวันนี้เรไรยังเป็นเลย อยู่ในโลกโซเชียลเรไรก็ดูผ่านโซเชียลปุ๊บ เห็นปุ๊บ อุ้ยอยากไปวัดนี้ตามกันไป เดี๋ยววันนี้วัดสี่แยกเจริญพรมีอะไรดีบ้างนะคะแล้วก็ศิษย์หลวงปู่หลิวเอ่ยนะคะ แล้วก็คนที่ชอบมู ทางหลวงปู่หลิวนะคะ ก็เดี๋ยวตามเรไรมาดูว่าในวัดนี้มีอะไรให้ทุกคนได้ดูกันบ้าง แล้วก็ได้มูกันบ้าง ตามเรไรมาเลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการเรไรให้โชคกับเรไรด้วยนะคะ อย่าลืมนะ มีอะไรกดไปเลย อันนี้คือวัตถุมงคลค่ะ อย่างแรก คือยิงก็ไม่เข้าฟันก็ไม่เข้านะคะเนี่ย คือแบบอันนี้เราถ่ายอยู่ปะเนี่ยก็ใช่ไง อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้โกหก
ไหนไหนเรไรลองให้ตัวเอง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้แผ่รัศมีกว้างใหญ่ไพศาลมากในลำตัวของเรานะคะ เชื่อได้ว่าใครเดินผ่านเราก็ต้องมี เกรงกลัวระวังเรากันบ้างนะคะ เดี๋ยวจุดแรกนะคะ เดี๋ยวเรไรจะพาชมก่อนละกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นองค์หลวงปู่หลิวนะคะ ประทับอยู่บนพญาเต่าเรือนนะคะ ก็คล้ายๆกับวัดและวัดไร่แตงทองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เคยดู อี พี ที่ผ่านๆมานะคะ ก็เรไรก็พาไปแล้วเนาะวัดนี้นะคะเขาก็มีไม่ต่างกันก็มีให้เช่าบูชาหรือว่าขอพรเหมือนกันนะคะ เคล็ดลับการไหว้เหรอคะ เคล็ดลับการไหว้เขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ของที่ให้ไหว้อะค่ะเขาก็จะมีกล้วยแล้วก็มีเอ่อมีผักบุ้งที่เราเห็นอยู่นะคะ แล้วก็เคล็ดลับการไหว้เนี่ยคือที่นี่น่าจะเป็นการลอดใต้ท้องขององค์พญาเต่าเรือน แล้วก็หลวงปู่หลิวด้วย และก่อนที่เราจะพาชมบริเวณรอบๆวัดนะคะ แล้วก็พาไปชมโบสถ์สีเงินนะคะ และยังมีพระประธานอยู่ในโบสถ์ด้วยนะคะ เป็นพระประธานศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรไรขออนุญาตพาทุกคนนะคะไหว้ หลวงปู่หลิวแล้วก็พญาเต่าเรือนกันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่เราปักธูปเทียนแล้วนะคะ ขอพรจากตรงด้านหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นจุดอธิษฐานเสี่ยงทาย นั่นคือเขาบอกว่าให้นำเหรียญห้าหรือว่าเหรียญสิบนะคะ มาอธิษฐานก่อนแล้วโยนใส่ปากเต่า ถ้าเข้าก็จะสำเร็จโยนกี่ครั้งก็ได้ ขอ ยี่สิบ เหรียญได้ไหมคะ การบนบานนะคะ หลวงปู่หลิว และพญาเต่าเผือกนะคะ องค์นี้นะคะ ก็ให้บนบานด้วยข้าวสารลิโพนะคะ หรืออิฐหินปูนทรายดินนะคะ เพราะว่าท่านชอบสร้างอุโบสถนั่นเอง หรือว่าสร้างโบสถ์นั่นเองนะคะ และพญาเต่าเผือกนะคะ ก็ให้บนบานด้วยผักบุ้ง ผลไม้ต่างๆตามฤดูกาลนะคะ โดยเฉพาะกล้วยทำกิจการงานใดนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามก็จะได้กล้วยๆสำเร็จง่ายๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามีหนึ่งเหรียญอยู่ในมือทีมงานคือกดดันเรามากค่ะ ให้เรามาแค่หนึ่งเหรียญนะคะมา
ครั้งอธิษฐานครั้งเดียวแล้วถ้าเกิดสำเร็จก็คือเราโยนเข้า
สำเร็จเลยค่ะ มา
อ่ะ
ขอพรไปด้วยกันนะคะทุกคน
เวลาอธิษฐาน
เออเก่ง
รู้สึกไงบ้างครับโยนโดนเหรียญเข้า
ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเหมือนเล่นเกม แต่จริงๆแล้วก็คือก็คือคิดว่าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาจริงๆนะจะเป็นคนแก่เป็นเด็กไปเราก็คืออยากเล่นอยากลองอะไรประมาณนี้นะคะมันก็คือความที่ให้เราได้เสี่ยงทายได้มีอะไรที่เขาเรียกว่ามีกิจกรรมภายในวัดเนอะหลังจากเราขอพรกันมาแล้วนะคะใครทุกคนที่มาที่นี่ก็อย่าลืมนำเหรียญมาโยนกันแบบว่าเขาเรียกว่าวัดดวงเสี่ยงดวงกันก็แล้วกันนะคะสิ่งที่เราขอขอให้เราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและเดี๋ยวต่อจากโยนเหรียญแล้วนะคะก็ไปลอดท้องพญาเต่าเรือนกันค่ะเดี๋ยวเรไรจะพาอีกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเขาจะมีบันไดให้เดินขึ้นไปตรงนี้นะคะก็คือตรงช่วงระหว่างเขาเรียกว่าคอปากของของเต่านะคะตรงนี้เดี๋ยวเรไรดูก่อนว่าเขาให้ ให้ทำอะไรอ๋อให้แปะทองนะคะนี่นะคะทองเขาก็จะให้มาแบบนี้เลยนะคะ ทีมงานเขามีนี่ด้วยต้องเดินขึ้นไปตรงนี้แล้วก็แปะทองตรงนี้ด้วยนะ สาธุ ไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรไรจะพาไปชมโบสถ์นะคะสีเงินภายในวัดนะคะแล้วก็ พาไป ตรงเทพกันหาชาลีกันนะคะไปเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะของทางวัดสี่แยกเจริญพรนะคะที่เรไรจะพาทุกคนมาไหว้ขอพรกันกับองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์สีเงินแห่งนี้นะคะเดี๋ยวขอไป เอาธูปเทียนดอกไม้เพื่อมาไหว้ก่อนละกันนะคะทางด้านหน้าของทางเข้าโบสถ์เขาก็จะมีให้เราจุดธูปไหว้ขอพรกันก่อนนะคะและเดี๋ยวเรไรเสร็จแล้วจะพาทุกคนขึ้นไปไหว้พระประธานแล้วก็นำทองไปแปะที่ท่านกันเลยค่ะ อืมเขามีให้ที่ให้ใส่ดอกไม้ด้วยค่ะ และนี่นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะมีป้ายบอกว่าโปรดทราบทองแผ่นที่หนึ่งปิดที่เจริญพระเจริญพรปางเปิดโลกนะคะอันนี้คือจะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดการงานกิจการนะคะให้ราบรื่นเงินคล่องตัวร่ำรวยตลอดไปทองที่เหลือให้นำไปปิดทองพระประธานในอุโบสถจะช่วยค้ำหนุนดวงชะตาเราให้ร่ำรวยตลอดไปค่ะ สาธุ ไปค่ะ เข้าไปใน โบสถ์กันนะคะ มีองค์พระประธานศักดิ์สิทธิ์ อยู่นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในอุโบสถหรือว่าโบสถ์เงินนะคะ ของวัดสี่แยกเจริญพรกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานำทองไปปิดองค์พระประธานกันค่ะ เมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่าให้เดินบันไดทางนี้ขอบคุณค่ะ จะมีบันไดให้เราเดินด้วยนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ขอพรนะคะ ในองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์ของวัดสี่แยกเจริญพรแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เรไรก็ยังอยากเชิญชวนทุกคนมานะคะ ที่วัดแห่งนี้อยู่ดีนะคะ ก็จะมีหลายจุดเหมือนกันนะคะ ที่ที่เป็นจุดที่ให้เราได้มามูมาขอพรกันสายหลวงปู่หลิวอย่างที่เรไรได้บอกนะคะ อย่าลืมมาวัดนี้กันค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นศิษย์โดยตรงนะคะ จากวัดไร่แตงทองเหมือนกัน เป็นศิษย์โดยตรงจากหลวงปู่หลิว แล้ววันนี้นะคะรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะได้สัมภาษณ์หลวงพ่อนะคะ หรือว่าท่านเจ้าเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรไรแอบได้ยินเมื่อกี้พ่อเรไรบอกว่าอายุท่านหนึ่งร้อยกว่าปีแล้วด้วยนะคะ ก็เรไรเห็นท่านนั่งอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ที่มีแบบว่าลูกศิษย์ลูกหามา แล้วก็มีพรมน้ำมนต์มีถวายสังฆทานนะคะ เรไรคาดว่าเรไรอาจจะได้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราทุกคนด้วย ไปดูกันดีกว่าว่าท่านจะเอ่อ ออกจากตรงนั้นไปหรือยังนะคะ เพราะว่าเราทำรายการกันนานมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวไป ดูกันเลยดีกว่าค่ะไป เอาละค่ะ แฟนๆรายการทุกท่านนะคะ วันนี้เรไรบอกแล้วว่าเป็นความโชคดีของเราทุกๆคนที่ชมคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเรไรได้มาพบท่านอาจารย์เทพนะคะ พระอาจารย์ที่เราพูดกันไว้ในโบสถ์นะคะ ว่าวันนี้ถ้าเราได้เจอท่านและเราได้พูดคุยกับท่านนะคะ ได้เรียนรู้ประวัติของวัดสี่แยกเจริญพรแห่งนี้จะถือเป็นความโชคดีของเรามากๆ แล้วก็ผู้ชมรายการทุกท่านมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเรไรเองเรไรก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะทำไมวัดไร่แตงทองก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ แล้ววัดสี่แยกเจริญพรก็มีองค์หลวงปู่หลิวเหมือนกัน แล้วก็มีพญาเต่าเรือนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับพระอาจารย์เทพกันเลยดีกว่าค่ะ นมัสการค่ะ
ส่วนทั่วไปก็คือเรียกกันอาจารย์เทพนะเจ้าวาดวัดสี่แยกเจริญพรมาเป็นเจ้าวาดเมื่อปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสาม ได้รับพระราชทานตั้งวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พื้นเพดั้งเดิมของอาตมาเนี่ยบวชเรียนจากที่วัดไร่แตงทอง อยู่รับใช้หลวงปู่ในระยะหนึ่ง และถึงจะโดนส่งมาเป็นเจ้าวาดที่นี่ เนื่องจากว่าได้อยู่วัดไร่แตงทอง โดนหล่อล้อมแล้วก็ อยู่กับพญาเต่าเรือนมาก่อน ที่เรานั่งกันอยู่แล้วตอนนี้ถือว่าเป็นที่ที่ต่ำที่สุดใช่ปะแต่จะรู้ไหมว่าเนี่ยคือที่ที่เคยที่สูงที่สุดในวัดละ รอบนอกเนี่ยโดนถมมา ด้วยดินจำนวนมหาศาลทั้งดินทั้งกรวดต่างๆ ที่ถมขึ้นมาต่างๆขึ้นมาอะไรขึ้นมา ก็อาศัยบุญบารมี หลวงปู่หลิว แล้วก็เมื่อสร้าง พญาเต่าเรือนแล้วเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่คู่บุญบารมีหลวงปู่หลิวคือคาถาชาลีเราก็จะต้องนึกถึงใครพระเวสสันดร ชาติสุดท้ายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราที่ได้ ทำทานบารมีเสียสละ ลูกเมีย ด้วยคาถาชาลีเองเนี่ยก็รู้ว่าจะโดนบริจาคก็ได้ขึ้นจากสระมาแล้วก็อธิษฐาน ถวายร่างเพื่อให้ พระเวสสันดรเนี่ย ได้บรรลุนะทานบารมีในชาติสุดท้าย
อืม
จึงมีพระอานิสงส์ตรงเนี้ยนะที่ใครได้บูชาสักการะก็เลยเป็น เอ่อเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่แห่งความเจริญรุ่งเรือง
แล้วหนูอยากถามพระอาจารย์นิดนึงค่ะว่าเอ่อคนที่มากราบไหว้ที่นี่ทั้งลูกศิษย์ลูกหาทั้งประชาชนต่างๆที่มากราบไหว้ที่วัดเนี่ยคือคือจะได้แบบเขาเรียกว่าได้อะไรได้คำสอนได้อะไรแบบที่เกี่ยวจากที่วัดเนี่ยกลับไปบ้างไหมคะ
การขอพรครูบาอาจารย์เนี่ย จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่นั้นนึกถึงบุญบารมีที่หลวงปู่หลิวเนี่ยสร้างสมมา
ค่ะ
ที่ได้สร้างเสนาสนะโดยเฉพาะอุโบสถเสนาสนะต่างๆแล้วก็ที่ลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักมากคือหลวงปู่หลิวชอบสร้างโรงพยาบาลนี่คือบุญบารมีที่ทุกคนกราบไหว้ได้นึกถึงความดีของหลวงปู่หลิว มีพระประธานในอุโบสถหลวงพ่อเจริญพรซึ่ง ก็มีหลายๆคนที่ เยอะมากเลยนะที่มาประสบความสำเร็จจากได้ไปกราบไหว้แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจบางคนทุกข์มีเหตุร้ายหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่มีที่พึ่งที่ไหนก็มาบนบานศาลกล่าวก็มาบอกเล่าให้หลวงพ่อท่านช่วยด้วยบุญบารมีของ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านก็เลยท่านก็อนุเคราะห์สงเคราะห์ไปก็ประสบความสำเร็จกันเยอะถือว่าเยอะมากเลยที่วัดเนี่ยมีโครงการหนึ่งที่ทำแล้วออกไปช่วยเหลือสังคมนั่นก็คือโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงให้ยืมเตียงฟรีอุปกรณ์ทางการแพทย์ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
เอาละค่ะวันนี้แฟนๆรายการก็คงได้รับรู้นะคะทั้งแบบว่าเรื่องการที่วัดนี้ได้ทำอะไรกับสังคมบ้างได้เรียกว่าได้ได้ช่วยสังคมในในหลายๆด้านทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งผู้ป่วยนะคะหลายอย่างเลยวันนี้เรไรก็รู้สึกแบบว่า ฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะคะก็เพิ่งจะเป็นวัดแรกที่เรไรได้มานั่งฟังพระอาจารย์หรือว่าท่านเจ้าอาวาสนะคะได้ได้แบบช่วยเหลือชาวบ้านขนาดนี้นะคะ นี่คือจุดที่พีคแล้วก็เป็นไฮไลท์ของรายการเรานั่นก็คือเราจะมาขอตัวเลขกับเทพกันหาและชาลีนะคะก็เดี๋ยวเรไรจะพาทุกคนมาขอโชคขอลาภขอแบบปลดหนี้ปลดสินนะคะแล้วก็เรื่องการค้าขายสำหรับใครที่ค้าขายนะคะแล้วก็เจรจาคำพูดต่างๆนะคะให้คนมีผู้ใหญ่รักเมตตานะคะหรือว่ามีคนเอ็นดูนะคะทำอะไรคุยอะไรก็ขอให้แบบเขาเรียกว่าจะคล่องง่ายไปหมดเลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาขอพรมาไหว้แล้วก็ขอตัวเลขจากจุดนี้กันค่ะ เอาละค่ะทุกคนเราก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาหาตัวเลขกันนะคะใน อี พี ที่ สิบเก้า นี้นะคะก็ให้ทุกคนสมหวังร่ำรวยนะคะแล้วก็ดลจิตดลใจอธิษฐานนะคะร่วมกันให้เป็นแบบจิตรวมกันเป็นหนึ่งนะคะแล้วมาดูกันว่า อี พี ที่ สิบเก้า นี้เราจะมีของฝากนะคะในรายการเรไรให้โชคเป็นตัวเลขอะไรกันไปกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้เราจะหาตัวเลขแบบจริงๆแล้วเขามี เซียมซี ให้แหละนี่เขาก็มี เซียมซี ให้อยู่หลายอันอยู่นะคะก็รู้สึกว่าเรไรขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่าถ้าเราสำเร็จเราจะนำอะไรมาถวายบ้างหรือว่านำมาถวายได้บ้างนะคะแต่เรไรอะที่จุดที่พีคที่สุดเลยคือตกใจนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะ คือเทพกันหาชาลีเขาชอบอาหารสมัยใหม่เช่นพิซซ่านะคะก็มีของเล่น
เล่นเด็ก
มีชุดนะคะมีชุดต่างๆมีของเล่นเด็กนะคะแล้วก็มี
ไอติมอะไรอย่างเงี้ย
มีไอติมวอลอะไรพวกนี้นะคะที่เรารู้มานะคะก็เรไรก็เลยรู้สึกว่าอ่าเป็นอะไรที่ที่รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นดีนะคะคือท่านชอบอะไรที่เป็นของทานสมัยใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้นำพิซซ่านะคะมาถวายเทพของเรากันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปขอตัวเลขกันเลยดีกว่าค่ะตื่นเต้นมากอ่ะมาค่ะทุกคนทีมงานก็เช็คเลขเรียบร้อยแล้วนะคะศูนย์ถึงเก้านะคะเรียบร้อยค่ะตรงนี้เดี๋ยวเราขอแบบสองตัวเอาให้โดนๆก่อนดีกว่านะคะในงวดนี้นะคะอยากนำพิซซ่ามาถวายค่ะตัวเลขแรกวันนี้ค่ะเอาอีกแล้วเก้าหรือหก
ขอเช็คกันครับ เก้าครับ
เลขเก้าค่ะทุกคนนี่ค่ะสาธุตื่นเต้นขออนุญาตนะคะ เก้า สอง
สอง
เลขสองนะคะ เลขที่ออก งวดนี้นั่นก็คือ เก้าสอง นะคะทุกคน งวดนี้เรไรขอเป็นของฝาก สอง ตัวนะคะ ไปถึงแฟนๆรายการเรไรให้โชคทุกคนกันละกันนะคะ เก้าสอง นำโชคค่ะ เรไรให้โชค งวดนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ หมดหนี้หมดสินนะคะ เป็นสะพานบุญให้สำหรับทุกคนที่ชอบตัวเลขกันละกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรไรด้วยว่าเรไรจะพาทุกคนไปวัดไหนกันต่อ ไปมูวัดไหนกันบ้างนะคะ ใครมีวัดเด็ดวัดดังสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่วัดก็ตาม เรไรก็ไปทุกที่จะวัดดังไม่ดังไปทั้งหมดนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องเรไร Channel กับช่อง YouTube นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องนั่นคือ V6 TV นะคะ และทาง Facebook Fanpage เรไรให้โชคนะคะ ให้ทุกคนโชคดีนะคะ และเดี๋ยวเราจะได้นำพิซซ่ามาถวายกันนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว